ติดค้างกันไว้เมื่อสักครู่นะครับที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะครับว่าโรงคัดแยกขยะที่บางโทรัฐสมุทรสาครส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชุมชนแล้วก็มีการเกรงนะครับว่าน้ำเสียจากโรงคัดแยกขยะจะซึมลงชั้นใต้ดินส่งผลกระทบกับน้ำที่อยู่ใต้ดินและน้ำที่ใช้ในชุมชนด้วยนะครับไปติดตามตรวจสอบกับนักข่าวของเราครับ
บ้านหมู่สามตำบลบางโทรัฐและอีกหลายหมู่บ้านบอกกับทีมข่าวห้าอาสาเพื่อประชาชนว่าพวกเขาได้รับผลกระทบจากโรงงานคัดแยกขยะมานานกว่าสิบปีไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางกลิ่นและหวั่นว่าอาจจะมีผลกระทบจากน้ำอีกด้วย
อย่างแรกเลยนะคะโรงงานนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มันเป็นที่ลุ่มนะที่ลุ่มต่ำซึ่งถ้าถามว่าถ้ามาเปิดกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยต่อไปมันจะส่งผลกับเรื่องน้ำใต้ดินนะคะอะพอน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็จะลามมาถึงคนหมู่บ้านหลายๆตำบลด้วยกันเนื่องจากว่ามันมีคลองลำรางที่เชื่อมต่อถึงกันหลายสายมากนะคะ ตัวตัวขยะที่โรงงานนี้รับมาเนี่ยนะคะเขาก็จะมาด้วยกันสองทางก็คือประมูลมาเองอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือให้บริษัทอื่นประมูลแล้วก็เอามาส่งให้เขาทำซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นขยะของในภายในจังหวัดนะคะเพราะที่เราทราบมาแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้เก่งเรื่องกฎหมายโดยตรงนะคะแต่ว่าเท่าที่เราทราบก็คือ เขามีกฎหมายบอกว่าขยะห้ามห้ามนำขยะข้ามเขตจังหวัด
ตอนนี้มันก็เหม็นไง บ้านฉันอยู่ตรงนู้นมันก็เหม็น แต่มันไม่ได้มาทุกวัน แต่แถวเนี้ยพี่น้องอยู่ตลอดบ่นตอนตลอด อืมว่ามันเหม็น เหม็น บ้านฉันนะถ้านั่นฉันต้องปิดหน้าต่างประตูหมดอะเวลามันไป แต่ออกข้างนอกเขาก็ชึงอะ
กลุ่มชาวบ้านที่เดือดร้อนจากโรงงานคัดแยกขยะแห่งนี้ได้พาทีมข่าวไปดูร่องน้ำสาธารณะที่ไหลผ่านสวนของชาวบ้านพบว่า น้ำมีฟองเป็นสีขาว
มันแยกออกมาจากโรงงานเนี่ยมันแล้วก็มารวมแล้วกระจายออกไปทางเนี้ยทางเนี้ยได้สองทาง กระจายออกไปไปทางหน้าโรงงานอ่าและทางด้านหน้าโรงงานเนี่ยคือน้ำเนี่ย มันเป็นมันเป็นเหมือนร่างแหอ่ะมันจะกระจายไปทั่วทั้งธรรมโชติทั้งโรงเข้ทั้งบางโทรัสทั้งท่าแล้งและทีนี้ทางบางโทรัสเนี่ยทางโรงเข้เนี่ย เขามีอาชีพเลี้ยงปลากันขนาดฝนตกลงมาเนี่ยปลายังตายแล้วเนี่ยน้ำเน่าไปเนี่ย ปลากุ้งจะเหลือไหม
จากการสำรวจบริเวณพื้นที่รอบๆโรงงานพบว่าน้ำบริเวณหน้าโรงงานจะมีสีดำและมีท่อส่งน้ำลอดใต้พื้นดินชาวบ้านบอกว่าลำรางนี้คาดว่าน่าจะเชื่อมต่อไปยังคลองสาขาและลงสู่แม่น้ำท่าจีน ทีมข่าวห้าอาสาเพื่อประชาชนได้ไปพูดคุยกับร้านค้าเพื่อสอบถามถึงประเภทรถที่ใช้เส้นทางบนถนนแห่งนี้เธอบอกว่าถนนเส้นนี้มีทางออกหลายทางและเป็นเส้นทางที่รถบรรทุกขยะจะใช้เป็นเส้นทางขนขยะเข้าไปที่โรงงานคัดแยกขยะดังกล่าว
ผลกระทบอันดับแรกก็ส่วนใหญ่แล้วที่พูดพูดกันก็คือเรื่องกลิ่นนี่นะกลิ่นขยะเพราะว่าโรงขยะมันอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะวิ่งกลางคืนกลางวันก็มีบ้างโอ้โห ตามตลอดเส้นทางไอ้ช่วงนี้มันหน้าฝนด้วยถ้าเกิดพวกขยะอะไรหล่นอะไรอยู่มันก็ได้กลิ่นไงกลิ่นแรงกลิ่นมาก ไม่เคยเห็นมีใครมาทำอะไร
เหรอครับ
ส่วนมากก็ทำกันเอง ก็บ่นกันเหมือนกันเขาบอกไอ้ตรงนี้มันดีมันเสียอยู่ยังนะ กลิ่น
ชาวบ้านทั้งสี่ตำบลในอำเภอบางโทรัดจังหวัดสมุทรสาครที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานคัดแยกขยะแห่งนี้อยากวอนให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังและเร่งด่วนเพราะพวกเขาร้องเรียนไปยังหลายหน่วยงานแล้วแต่ยังไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมทีมข่าวห้าอาสาเพื่อประชาชน รายงาน